ไปพื้นที่จังหวัดชุมพรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้นี่ย่ามใจทำมาแล้วหลายครั้งสำหรับการใช้รถตู้หรูนะคะแล้วก็ขนเฮโรอีน
ยังไงฮะ ครับ โอ้
ลักลอบทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วมูลค่ากว่า200 ล้านบาทเลยนะคะคือจะขับจากกรุงเทพลงภาคใต้แต่ว่าคราวนี้โชคไม่ช่วยแล้วนะคะเพราะว่าไม่รอดค่ะถูกรวบคาด่านเลยเขาอ้างว่าเงินเดือนเนี่ยไม่พอใช้ก็เลยต้องหารายได้เสริมกันหน่อยแล้วป้ายทะเบียนนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนปลอมด้วยนะคะคุณผู้ชมเฮโรอีนน้ำหนัก 80 กิโลกรัม ยาบ้า 200,000 เม็ดเป็นของกลางที่ตำรวจบริเวณจุดตรวจด่านปฐมพรตรวจยึดเอาไว้ได้ค่ะขณะที่นายณรงค์ศักดิ์เสือทองอายุ 30 ปีขับรถตู้หรูติดป้ายแดงปลอมนะคะบรรทุกยาเสพติดทั้งหมดผ่านถนนสายเพชรเกษมตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ นายณรงค์ศักดิ์รับสารภาพว่าเคยติดคุกคดีค้ายาเสพติดเป็นเวลา 2 ปีหลังพ้นโทษมาแล้วก็นึกว่าจะกลับตัวกลับใจนะก็ออกมาเป็นพนักงานขับรถโดยสารปรับอากาศของบริษัทแห่งหนึ่ง แต่เงินเดือนไม่พอใช้ค่ะ คือไม่พอใช้อะในครอบครัวก็เลยปรึกษากันกับเพื่อนที่รู้จักกันในคุกนั่นแหละ ก็เลยแนะนำให้รู้จักกับนายทุนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดลำเลียงจากกรุงเทพลงมาภาคใต้นะคะ นายทุนคนนี้ค่ะก็เลยได้ซื้อรถตู้หรูเอาไว้นะคะให้สำหรับขนส่งยาเสพติดทำมาแล้ว5 ครั้งด้วยมีเฮโรอีนยาบ้าแล้วก็ไอซ์ค่ะโดยนำรถไปจอดปั๊มแห่งหนึ่งแถวดินแดงแล้วก็จะมีคนขับรถนะคะไปขึ้นของประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็จะขับรถมาส่งคืนจากนั้นค่ะตนก็จะขับรถนำยาเสพติดไปส่งลูกค้าส่วนใหญ่จะนัดรับกันบริเวณอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแต่ละเที่ยวได้ค่าจ้างครั้งละ 100,000 บาทนะคะ เบื้องต้นค่ะแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งเฮโรอีนยาบ้าไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะก่อนคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองชุมพรดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลตามจับกุมนายทุนรายนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ